โอเคครับ ก็มากันต่อเลยนะสำหรับ Galactic Puppet ครับผมนะ จากคลิปที่แล้วที่เรารีวิวเจ้าสกอตกับเจ้าเอ่อตัวใหม่ไปนะครับ เจ้าตัวแบบ เอ่อแบบเขาเรียกไงอ่ะ บริการปะ ไม่ดีพวกแบบโจรอะไรอย่างงี้ปะขับรถยิงเนี่ยมันเป็นยังไงครับ ผมไม่แน่ใจนะ เออ นี่ครับ ซึ่ง ไอ Endless ใหม่เนี่ยค่อนข้างจะลงคุ้มเลย นะครับ ซึ่ง อันนี้ผมอัดต่อเลยนะ อัดต่อสดๆร้อนๆเลยนะผู้ชม นะครับ ตามที่บอกครับ อัดดองให้ครบครับ นะ แล้วก็เออเดี๋ยวผมขอพูดถึงตัวนี้หน่อยนะครับ มันจะมีมาอีกคลิปหนึ่งตะกี้ผมคิดคิดได้พอดีเลยนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขั้นต้นคลิปแป๊บหนึ่งครับ ว่าผมจะไปรีวิวเจ้าตัวนี้ครับ แต่ไม่รู้ในตลาดตอนนี้จะมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้โห เซิร์ฟนี้น้อยมากไม่น่ามีว่ะ ไม่มีจริงด้วยครับคนดู โอเค เดี๋ยวขอรีเซิร์ฟสักครู่นะครับ เดี๋ยวแต่ไปตอนเจอเขาเลยแล้วกันนะ ไปครับคนดู โอเคมาครับคนดู อืม ไม่มีว่ะเซิร์ฟเนี้ย อุ้ย นี่ไง นะครับ เป็นเจ้าตัวใหม่คือผมขี้เกียจไปลงอะ เอาง่ายๆนะครับ ซื้อมาเลยสามสิบห้าโซ นะครับ ก็คือไอ้ด่านลงเอเลสใหม่นั่นแหละนะครับ คนดู แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะจะเป็นอลิซาเบธนะ ซึ่งผมยังไม่รีวิวตอนนี้นะครับ นะ ไอ้เจ้าตัวที่ผมหมายถึงนี่คือเจ้าตัวนี้ ไหนขอดูหน่อยสิว่า L E slow and โอ้อะ แล้วก็ Blues เฮ้ย เดี๋ยวเขาแบบตัว อ๋อ แล้วเข้าวางแค่สองร้อยห้าสิบแต่ไม่มี damage อ่ะไหนๆขออภัยครับ ขออภัยครับโอ้กลับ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 โอเค เฮ้ย ตัวไม่ธรรมดานะนี่ แต่คล้ายๆกับเจ้าชาย อ่า ชายที่เด็กร้องไห้เลย นะครับ หรือว่า เอ่อ ผมจำชื่อเขาไม่ได้ละ <laughs> แต่กี้ยังจำได้อยู่เลย อยู่ดีๆก็ลืม อ่า เอาง่ายคือเขาคือลูกวิลเลียมอาร์ฟตันนั่นแหละนะครับ อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆ เราสุ่ม buff หรือว่าผมจะเอาเขาไปรีวิวในคลิปนี้ด้วยเลย อ่ะ เอาไปด้วยเลยละกันนะครับ เท่ากับคลิปปิดฉากนะ จะเป็นเจ้า Golden นะ มา เขาต้องเป็นระยะเนาะ พวกระยะสามนะ ระยะสามก็พอ ค่อนข้างเกลือนะครับ ถ้าชาดงชาโดผมมานี่ผมไม่สะดุ้งเลยเหรอ อ้าว what the ข้ามครับ บัฟเขียวเพิ่ม damage ไม่สำคัญครับ โอเคระยะสามครับใครเทรดมาเดี๋ยวขอรับเทรดเอาไม่ไม่ต้องละนะครับ ระยะสามนะครับนะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาไปเพิ่มเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวเจ้าสองตัวนี้ดีกว่านะ Galactic Puppet กับเจ้า Foxy เอ่อเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัวเล็กๆนะนะครับนะมันไม่มีในเกมใช่ไหมไอ้เจ้า Fun Time Foxy เนี่ยแต่อันนี้มันเป็นเจ้า Fun Time แบบตัวเล็กนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าซึ่งเราก็จะไปด่านเดิมนะว่า มันแบบเป็นยังไงนะไปเลย let's go ครับผมมาครับผมนะเริ่มเป็นด่านห้าชิ้นเลยมันอาจจะแพงไปหรือถูกไปผมก็ไม่รู้นะที่รู้ผมซื้อมาก่อนนะครับเพราะว่าผมจะต้องการทำคลิปนะถ้ามันแพงไปผมก็ แบบคนดูแบบพี่ไม่รอราคาต่ำกว่านี้ผมก็ขอโทษด้วยละกันนะครับเพราะว่า ซื้อเลยนะครับ เช่นเคยครับวางตัวนี้ไปครับ แล้วก็วางตัวนี้ไปครับแล้วก็วางตรงนี้ไปครับ อัปเกรดมาครับ ผมบอกเลยว่า อ๋อ แม่งก็แบบยากเกินไปนะไอ้หมดเนี่ย ยากเกินไป อ่ะรอบนี้เราไม่หลุดนะเพราะว่าแบบ ระวังสองตัวตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ที่เคยวางสกอตที่เดิมเลยนะเพราะว่าทำไมผมถึงวางฝั่งนี้นะคนดู ในเมื่อเนี่ยพอตังเราครบปุ๊บอัพหนึ่งขั้นสกอตมันจะตีฝั่งนู้นพอดีเพราะว่ามอนมันจะ spawn ฝั่งนู้นนะเห็นไหม นะสกอตก็เลยวางตรงนี้นะครับ แต่เพราะว่าถ้าเราวางสกอตฝั่งเนี้ยวงมันจะไม่ถึงนะคนดูนะ มันต้องอัพอีกขั้นก่อนซึ่งตังเราไม่ทันครับโฟนกายไม่ทันโฟนกายเดียวๆแต่ทีนี้มีสกอตช่วยมันเลยทันนะคนดู นะเห็นไหมขนาดอัพเวลสามอะวงก็ไม่ถึงนะ อ่ะอันนี้สมมติเราวางฝั่งนี้ใช่ไหมเนี่ยฝั่งนู้นมันก็วงอยู่แค่นี้ต้องอัพมาอีกปุ๊บ อ่ะถึงแล้วนะครับต้องอัพเวลสี่อ่ะเออว่าถึงโฟนกายตีทันก็ไม่รอดนะ เดี๋ยวขออนุญาตอัพสกอตให้เสร็จสับก่อนนะครับ อัพแค่นี้ก็ได้มาเดี๋ยวเรามาวางเจ้าตัวบูทกันก่อนนี่เลยนะครับอุ้ยวงกว้างนะแบบ ระยะสามบูสก็เป็น โลคูดาว อ๋อ แล้วเป็น โอ้ยมันดีกว่าบอลโลล่าอีกนะเนี่ยทุกคน โลคูดาวแล้วก็สโลสตูด้วยโว้ย นะครับบูสเนี่ย ศูนย์จุดเก้าเจ็ด ไป ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เนาะระยะ ยี่สิบหก นะครับ คูลดาวน์หนึ่งวิใช้ค่าร้อยเดียว ฮะ ตัวมันค่อนข้างที่จะถูกแล้วมันโกงนะคนดู Cooldown ศูนย์เอ่อลบลบคูลด cooldown เนี่ย ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับ วงกว้าง ยี่สิบแปดจุดหก ใช้ค่า ร้อยห้าสิบ อัปเกรด boost ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะ ลบนั่นเองนะครับ วงกว้าง สามสิบเอ็ดจุดสอง ใช้ค่า สองร้อย มันถูกเกินคนดู แล้วเขาตีเป็น เอ โอ อี นะ แบบน่าจะเป็น Full เอ โอ อี นะครับ อ่ะ boost อ่ะลด cooldown ไปทั้งหมด ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ปกติมันจะเป็น สอง วิอันเนี้ยเป็น หนึ่งจุดแปด โอ้โห อ่ะ ซึ่งวงมันค่อนข้างกว้าง อ่ะช่างมันแล้วผมกะจะปกติคือผมจะรีวิวแบบไม่มี buff ก่อนไง แต่ว่าผมวางตัวนี้ก่อน เพราะนั้น Galactic Puppet ก็ มี buff ไปแล้วกัน อ่ะไม่เป็นไรนะครับ นะ Galactic Puppet เปิดมา damage เก้าพัน เนี่ย วงความกว้าง สิบ สี่สิบจุดห้า cooldown สองจุดแปดแปด วินะ ใช้ค่าทั้งหมด สองหมื่นห้าพัน อัปเกรดไปครับ damage เท่าไหร่วะนะ อ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมใช้เป็น buff แก้แค้นนะ หรือว่า buff เอ่อ อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออกนะครับ damage หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบเจ็ดจุดห้า นะฮะ วงความกว้าง สี่สิบสี่จุดหก cooldown สองจุดเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ใช้ค่าทั้งหมด สามหมื่น อัปเกรดไป damage หมื่นสอง สามร้อยเจ็ดสิบห้า cooldown สี่จุดแปดหก นะครับ เอ้ยไม่ใช่ สี่สิบแปดจุดหก ดีนะครับ เออระยะ เออผมพูดระยะหรือ cooldown ช่วงนี้ผมอาจจะหลอนๆ เอาเป็นว่าดูตามที่มันเรียงมาดีกว่า เออแต่ในคลิปผมก็ตัดขอบอีก เอาไงครับ มันจะเรียง damage ระยะ cooldown เนาะทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าผมพูดผิดตรงไหนเนี่ย ก็ ให้ ไอ้นี่เอาเองแล้วกันนะครับ ขออภัยจริงๆ ผมก็ทางหลอนๆนะนี่มัน เออยังแบบ ดึกอยู่นะครับ เออนะ วง สี่สิบแปดจุดหก นะ ใช้ เอ่อ แล้วก็ cooldown เนี่ย สองจุดหกหกสี่ นะ ใช้ค่าทั้งหมด สี่หมื่น ครับ อัปเกรดไป max เรียบร้อยนะ damage หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบห้า วงกว้าง ห้าสิบสี่ cooldown สองจุดห้าสอง วินะครับ นะ แล้วก็น่าอย่าลืมว่าเราโดน boost เข้าไปด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวเราวาง buff ระยะ ให้เจ้าสองตัวนี้ แล้วก็ boost damage ด้วยนะครับ ซึ่ง boost damage มันไม่ส่งผลกับอีกเจ้าตัวหนึ่งอยู่แล้ว เพราะมันไม่มี damage นะ มันเป็นตัว slow และเขาวางได้หมดสองตัวคนดู ก็คือแบบ <laughs> มันจะโหดเกินไปหรือเปล่า และค่าวางโคตรถูกโคตรอันตรายครับ วงเขาเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสี่ เนาะ แล้วก็เจ้า Galactic Puppet ครับ damage อยู่ที่ สองหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบ หกสิบแปดจุดแปด วงกว้าง แปดสิบสามจุดเจ็ด ตามไปที่สกอตครับ สกอต สองหมื่นสามพัน เลยนะ โอ้โห สกอตก็ยังแรงกว่าเจ้า Galactic Puppet นะ สำหรับ สกอต Evo นะท่านผู้ชม แล้วก็เจ้า Galactic Puppet เนี่ยจะวางได้หมดสามตัว ซึ่งมันเป็นตัวเก่าเลยนะ คนดูน่าจะรู้อยู่แล้ว นะครับนะก็ เจ้าสองตัวในคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ครับนะก็ อืมเดี๋ยวนะ เอาตรงทุกคนควรหา เอาจริง แต่ต้องเป็น shiny ด้วย อย่าลืมนะครับ ต้องเป็น shiny นะ แนะนำเลย shiny นี่น่าจะเด็ดนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ ต่อไป Golden Freddy อัดกันต่อเลยนะครับผมนะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ